สวัสดีครับ ผมนายนพพันธ์ วงศ์สุขสันต์ นายกเทศมนตรีตำบลโคกเหล็ก ขอนำเสนอการดำเนินการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลตำบลโคกเหล็ก โดยการจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิล ตามแนวทางการแก้ไขขับเคลื่อนธนาคารขยะของกรมปกครองส่วนท้องถิ่น
ปัญหาขยะมูลฝอย ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญ นับวันยิ่งมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น สาเหตุจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร การขยายตัวทางเศรษฐกิจ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการอุปโภคบริโภคของประชาชน ทำให้ปริมาณของขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เทศบาลตำบลโคกเหล็ก มีปริมาณขยะมูลฝอยในแต่ละวันมากถึง 1.2 ตันต่อวัน และได้นำขยะมูลฝอยดังกล่าว ไปกำจัด ร่วมกับเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ โดยวิธีการฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล ซึ่งมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำขยะมูลฝอยมาร่วมกำจัดถึง 16 แห่ง หากไม่มีการบริหารจัดการที่ดี ก็จะส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการขยะในอนาคตได้ เพื่อให้การบริหารจัดการขยะของเทศบาลตำบลโคกเหล็ก เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถจัดการขยะมูลฝอย ภายใต้หลักการ 3R คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ รวมทั้งรณรงค์สร้างความรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกของประชาชนในการมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ และคัดแยกขยะ ที่สามารถนำไปรีไซเคิลไปขาย เพื่อมีรายได้สู่ประชาชน จึงได้มีแนวความคิดในการดำเนินการจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ จากขยะรีไซเคิลของเทศบาลตำบลโคกเหล็กขึ้น ตั้งแต่เดือนสิงหาคม พ.ศ.
2559 เป็นต้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในชุมชน เห็นคุณค่าของการคัดแยกขยะรีไซเคิล มาเข้ากองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิล เพื่อให้เกิดรายได้อีกทางหนึ่ง และเมื่อสมาชิกกองทุนเสียชีวิต จะได้รับเงินสงเคราะห์จากกองทุน เพื่อช่วยเหลือค่าฌาปนกิจศพ โดยกองทุนจะหักเงินในสมุดคู่ฝากของสมาชิกรายละ 20 บาทต่อศพ ของสมาชิกที่สมัครเป็นสมาชิก ครบ 6 เดือนขึ้นไป นับแต่วันสมัครเป็นสมาชิก ต้องมียอดเงินฝากในบัญชีอย่างน้อย 200 บาทสำหรับการดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะของเทศบาลตำบลโคกเหล็ก มีหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการครบทุกหมู่จำนวน 11 หมู่บ้าน ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 740 คน จำนวนขยะที่ขายได้โดยเฉลี่ย 5 ตันต่อเดือน จำนวนเงินที่ขายได้เฉลี่ย 15,000 บาทต่อเดือน นับตั้งแต่จัดตั้งกองทุน มีขยะที่ขายได้จำนวนทั้งสิ้น 420 ตัน และมีรายได้จากการขายขยะรีไซเคิลเป็นเงิน 1,033,744 บาท ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวตำบลโคกเหล็ก ที่เห็นความสำคัญรวมทั้งให้ความร่วมมือในการดำเนินการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเพื่อลดปริมาณขยะในพื้นที่ เราจะก้าวไปด้วยกัน โคกเหล็กชุมชนน่าอยู่เชิดชูคุณธรรม ก้าวล้ำการพัฒนาปวงประชามีสุข ขอขอบคุณครับ